ว้า
ไม่น่าโตพวกมึงเนี่ยก็เนี่ยผมนั่งฟาร์มอยู่เป็นโอ้โหได้ทั้งวันอ่ะผมบอกเลยเวลผมถึง100แน่วันเนี้ย
ทำได้เปล่า
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมนี่กับทีในเกมครับทุกคนนะวันนี้เราไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่าอารอนคราฟทุกคน ไอ้แค่นี้เด้าไก่
ไก่อะไรพี่
มันคืออะไรวะ
มันคือนักกล้าม
นักกล้ามแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย
พี่โต
มึงหน้าซีดมึงจะเป็นลมปะเนี่ยมึงหน้าซีดเนี่ย
มันจะฆ่าตัวตายพี่
เฮ้ย
มันจะฆ่าตัวตาย
พี่
เอ้า
ใครอะ
ไปแล้วไอ้นัทไปแล้ว เฮ้ยเปิดมาเขามีอะไรให้เนี่ยชุดเกราะของอารอนไอเทม
ใช่ครับ
แล้วก็ อะไรเนี่ย inbox คืออะไรวะเอาไปทำอะไรอะ
ไม่รู้เอ้ยพี่ได้50,000แน่นอน50,000 50,000 50,000
โปรโมทเซิร์ฟเวอร์ลง YouTube รับเงินไปเลย50,000
ว้าว
ฟรี item เหรอพี่
แอดครับ ขอ 50,000ครับ
โอ้ฟรี item โคตรเทพทู
อันนี้อะไรอ่ะไอ้เหี้ยอ๋อ free item เหรอ
เออ
เฮ้ยภูมิแลกของได้ด้วย
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเอ้า มันแลกได้เหรอ อ๋อแลกดิรออะไรสิสุดอ๋อแลกดิ
ได้ เอาวางใส่ช่องแรกอะ เฮ้ย อ๋อนึกว่าเลื่อนได้
โหทุกคนคือแบบรวยเลยอ่ะผมบอกแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะล่างสุดเอ้ยเชือกล่าสัตว์เหรอ
เข้ามาที่แรก
เสร็จกูดิ
ล่าบอส
ถ้าจะเล่นเข้ามาเนี่ย
โอ้โหทุกคนผมบอกนะใครดูคลิปนี้เข้ามาเล่นเลยทุกคนเอ้ยนัดมีแบงค์ด้วยว่ะ พวกมึงเดินช้าต้วมเตี้ยมจังวะ
ไหนวะพี่ ใจเย็นดิ เฮ้ยเรนโบว์ว้า
ไม่น่าโตพวกมึงเนี่ย
ทำได้เปล่า
ทำไงอะ
ทำได้เปล่าทำได้เปล่าทำได้เปล่า
นี่นัด ไหนดู quest กับโอ้โหผม
โอ้ quest มี
เอ้ยเฮ้ยแต่ quest เขาเป็นไม่ข้างในมันมีให้เลือกเยอะอะ
quest เดียวเองเหรอเหี้ยของ
ที่ไปอันแรกอะนัดรูปหัวกะโหลกอะ
ไป
กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเว้ย นี่ไง
เป็นไรพี่ roleplay เหรอ
roleplay อุ้ยนี่ไงนัด
ไปไหน
โอ
โทษทีพี่
อะไร
้ไปเรื่อยๆอ่ะ
ไปไหนกันอะ
มาดีตรงเนี้ย
เคสใช่ไหมใช่มั้ง
นี่ไม่ใช่ป่ะที่เขาบอกว่าแอดบอกว่ามันมีบอสอะ เฮ้ย
ใช่
ได้โล่ด้วย
บอสเกิดทุก15 นาที
เฮ้ย
บอสเลือดเริ่มต้น 1,500ขอให้ตีบอสสนุกครับฮะฮะฮะ
ไอ้ภูมิ เฮ้ย มัน
ไอ้
เวลแรกกันเนี่ย
ไอ้ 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 ไอ้
โอ้ยเวล 2แล้วว่ะเลเวล2แล้วว่ะเฮ้ยแต่เราได้เงินจากการตีบอสด้วยนะ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ยแหลก เฮ้ย
พี่แหลกเหรอผมไม่แหลกว่ะ
อันนี้ไงมันเด้งขึ้นหน้าข้อความพี่โคตรเยอะของพี่อะ อุ้ย
อุ้ย
โอ้ โอ้เวล4แล้วว่ะโอ้จะตายเฮ้ยกินเนื้อกัน
พี่ร้านผมเหรอวะ
เอ้ยไม่ได้ลานะเว้ยไม่ได้ลานะเว้ย
ทำไมผมยังอยู่เวลหนึ่งอยู่เลย เนี่ยมันเป็นชื่อพี่หมดเลยอะ
เดี๋ยว ก็พี่ฆ่าได้เยอะกว่าเนาะน้องชายเนาะ ไม่ลองเนาะ
เนี่ยเดือนล้านอะ
เฮ้ยเวลจะเหรอเวล7หรอ หรือเวล5วะ
เพิ่งเวลเพิ่งเวลสองเองเนี่ย
หรือเวลเท่าไหร่วะเนี่ยเวล5เรา เวล6แล้วตอนนี้โอ้เวล6แล้วนะน้องชาย โอเคทุกคนนี้ครับก็คือสำหรับใครที่แบบชอบแนวแบบ PVP ฟาร์มของอะไรนี้ก็มากันได้ทุกคนเนาะ ก็เนี่ยผมนั่งฟาร์มอยู่เป็นโอ้โหได้ทั้งวันอ่ะผมบอกเลยเวลผมถึง100แน่วันเนี้ยเดี๋ยวคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในโลกนี้แล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราไปหาพื้นที่สร้างบ้านทุกคน
อีกก็คนละทางเลยเหี้ย
ไปทางนี้สิเฮ้ยไปไหนเนี่ย
อยากอยากอยากฆ่าคนนี้โอ้โหเหี้ยบินได้ด้วยสัตว์
แอดมินไงเฮีย
ไปช่วยพี่
นัดกระโดด
ระหว่าง
นัดอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้แล้วกระโดดนะอยู่นี้แล้วกระโดด
อ่า
1 2 3
เฮ้ยโอ้โอ้
นี่
แล้วมึงจะไปไง
นั่นดิ ตรงกลางไหมตรง
อุ้ยตรงนู้นไหมพี่ น่ะล่องลึกมาเรียนาเนี่ย
เนี่ย อันน่ะตรงกลางอ่ะ
ใช่ป่ะเออ
รับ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 
จัดเลยตรงเนี้ยสวย
หมู่บ้าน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 ทีคุง
สร้างคนละหลังเลยสลอวันนัดวางโพสดิ
หมู หมูม่าน
วางโพลตรงไหนดีตรงนี้ไหม ตรงไหนพี่
ตรงไหนก็ได้วางไปเลยวางไปเลยตรงกลางกลางอ่ะ
ตรงไหนพี่ วางตรงนี้แล้วกัน ใช่ใช่ใช่
มันคือหมู่บ้านตีคุง
เออเนี่ยผมกำลังสร้างนี่อยู่กำแพง
โอเคทุกคน
กำแพงยุคโรมัน
ใครอยู่ก็อยู่นะแต่ผมไม่อยู่แล้วคนอ่ะหยอกหยอก
มีกล่องเก็บของไหมพี่ไม่ไหวแล้วอะ
ต้องขาบอะ
บ้านผมไม่มีนะ
แล้วมึงจะบอกทำไมวะ มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนของบ้านเนาะ
โอ้ยไง
เราลองวางอันนี้ดูไหมนะเอ๊บ
เราควรวางไฟพี่
อันนี้ก็จริง
มึงเสร็จกูแน่แอด
นี่ทุกคนมันอาจจะเละไปนิดนึง
ไม่นิดนะพี่ผมว่า
แต่มันก็ไม่นิดแหละอ่ะนี่คนประมาณบ้านมันก็จะประมาณนี้ มัน
ใครมีลาวาบ้าง
ก็จะรกหน่อยอ่ะ
เจ้าลาวามาทำอะไร
ไม่หน่อยอะไรเหี้ยเยอะเลยอ่ะ
มึงก็รู้นะเฮ้ยจับแอดกดน้ำอะ
ทุกคน เฮียจะไปกดน้ำว่ะว่าสั้น เอาดิเฮียแกแอดมินไปเลยเฮียก็เรากลัวเฮียอะไร
เดี๋ยวเกิน เนี่ยถ้าแอดจมน้ำตายมึงลาออกจากเป็นแอดเถอะ
เออจริง
นี่ทุกคน อ่ะ
ไปสักกี่อันดีพี่สี่อัน
โอเคทุกคนวันนี้เรามาแค่แอดมินนะเป็นแอดมินของเซิร์ฟ Alone ครับทุกคนก็แอดมินน่าจะใจดีแหละไม่รู้ว่าแต่ผมแกล้งไปแล้วอะ
ตรงไหนพี่ เสร็จกูแอดมินเสร็จกู
นี่นัดอยู่เนี่ย
ไงเขาไม่ตายวะพี่
เอ้า รอบสังหารแอดเหรอ ยุ่งอะไรมึงอะ
ไม่
ทำไมมึงหาเรื่องกูเหรอกูมาเยอะทำไม
ไม่รอบ ไม่รอบกูเปิดโปงเปิดโปง
เอาวางน้ำวางน้ำวางน้ำ
น้ำ
ไอ้เหี้ยสุดยอด
อืม นี่ เฮ้ยเออเออแค่นี้ไม่พอลาวาดิ
เอ้า
ลาวาเออเฮ้ย
แล้วข้างล่างอ่ะข้างล่างมันก็เป็นเนี่ย
พอแค่นี้พอพี่ไม่ต้องออกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อฮะไอ้เหี้ยขี้เลื่อนฮ่าขี้เลื่อนไอ้เหี้ยขี้เลื่อนฮ่า
ขี้เลื่อนขี้เลื่อนขี้เลื่อน